วาง character พนักงานออฟฟิศแต่ละคนตอนนี้
เฮ้ยมันได้ทุกคนเลย อันเนี้ยรู้เลยว่าเป็นลูกคนรวย
นี่ไงพ่ออยู่ตรงนั้น
พี่ไม้
อันนี้เป็นหัวหน้าใหญ่ที่แบบทุกอย่างต้องเป๊ะอะไร
ใช่ต้องไปเป็นเลขาไงแบบว่าเดี๋ยวพี่ขออะไรเดี๋ยวพี่ให้
แล้วพี่โจอ่ะพี่โจอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เห็นตัวเองเลย
พี่โจเหมือนลูกค้ามาดูงาน
ส่วนคนนี้ ชิว
เป็นทีมตัด
เป็นทีมตัดต่อ
ตัดต่อรีล
เป็นทีมตัดต่อ
อันนี้เด็กฝึกงาน ไม่อันนี้คือเหมือนคนที่อยู่มานานแล้วแต่แบบไม่มีประโยชน์อะ คือเหมือนแบบไม่สามารถถามงานและศึกษางานจากคนอื่น
พี่กดค่ะ
เอาเลยเหรอไม่ปิดรายการ
ไม่ปิด
ปิดแล้วปิดแล้วค่อยถ่าย
1 2 3ไม่เดี๋ยววันนี้มีลูกค้ามานะก็ฝากดูแลด้วยแล้วก็ให้ทีมตัดต่อพวกถ่ายรีวอะไรก็เริ่มเลยอ่ะลูกค้าเข้ามาแล้วไปต้อนรับเขาเร็ว
ได้ค่ะ
นี่ เหมือนทัวร์จีนนิดนึง ขอให้อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดี บอสสั่งมามันเป็นคอนเซ็ปต์ค่ะ
ทำอะไร
แป๊บนึงนะคะทานกาแฟหรือยังคะ
ไม่ทานค่ะไม่เป็นไร
อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อยากรู้การทำงานของแต่ละตำแหน่งอะค่ะแต่ละตำแหน่งค่ะ
เจ๊ดูน้องเขาด้วยนะน้องเขามาใหม่เดี๋ยวผมไปตัดต่อ
ทำไมวันนี้แบบแต่ง
ฝากไว้เจ๊ฝากไว้
พันมาช่วยพี่หน่อย
ดูวันนี้ดู
ลูกค้ามาลูกค้ามา
กรีดใส่เลยกรีดใส่เลย
เดี๋ยว
โอ๊ยกูไม่เล่น
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะรู้
ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอทักมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลา